สวัสดีครับมาพบกับครูหนุ่มนะครับในรายวิชาสังคมศึกษานะครับวันนี้นะครับครูหนุ่มก็จะพานักเรียนนะครับมาเรียนรู้นะครับผ่านห้องเรียน e-learning นะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับวันนี้นะครับคุณครูก็จะพานักเรียนนะครับมาเรียนรู้ในเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นและประเทศชาตินะครับ มาก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักความหมายของคำว่าประชาธิปไตยกันก่อนนะครับประชาธิปไตยหมายถึงระบอบการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่นะครับหรือการถือเสียงข้างมากเป็นใหญ่นะครับ คือความหมายของคำว่าประชาธิปไตยนะครับ ชุมชนที่ดีตามวิถีประชาธิปไตยนะครับเป็นยังไงนะครับก็คือชุมชนที่สมาชิกของชุมชนมีลักษณะ นะครับดังต่อไปนี้นะครับก็คือ สมาชิกของชุมชนมีระเบียบวินัยนะครับมีการเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นนะครับมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นยอมรับฟังความคิดเห็น ที่มีเหตุผลของบุคคลอื่นนะครับมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรม ศีลธรรมหรือจริยธรรมตามหลักศาสนาที่ตนนับถือนะครับอันนี้คือชุมชนที่ดีนะครับตามวิถีประชาธิปไตยนะครับ นี่ชุมชนนะครับที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็จะทำให้ชุมชนและประเทศมีความสงบสุขนะครับ แล้วก็เกิดความเจริญก้าวหน้าและมั่นคงนะครับดังนั้นสมาชิกของชุมชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตยนะครับทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศชาติด้วยนะครับ นะครับสมาชิกในสังคมสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยได้นะครับโดย 1 มี ส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะครับร่วมกับผู้อื่น นะครับ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของ ส่วนรวมเป็นหลักนะครับ และเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ 2 มีส่วนร่วมในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับเพื่อเลือกคนที่มีความสามารถเข้าไปทำหน้าที่บริหารท้องถิ่นและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้านะครับ นี่คือภาพบรรยากาศการใช้สิทธิ์เลือกตั้งระบอบประชาธิปไตยนะครับ ของโรงเรียนของเราก็จะดำเนินการนะครับ เลือกตั้งประธานนักเรียนเหมือนกันนะครับ ก็ บังเอิญนะครับ โรงเรียนเราเกิดสถานการณ์นะครับ เสี่ยงต่อโรคโควิดหนึ่งหยุดนะครับจึงเลื่อนกิจกรรมตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดำเนินต่อนะครับ ตอนที่นักเรียนเปิดเรียนตามปกติแล้วนะครับ เราก็จะมาทำกิจกรรมนะครับ ส่งเสริมประชาธิปไตยเลือกตั้งประธานนักเรียนกันในรูปแบบนี้เลยนะครับนักเรียนก็ลอง ติดตามนะครับ ติดตามตอนที่เรา เปิดเทอมปกติก่อนนะครับคุณครูจะให้ทำกิจกรรมนี้นะครับ สามมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เช่น การส่งเสริมการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การป้องกันและ แก้ไขปัญหายาเสพติด การบรรเทาสาธารณภัยนะครับ นี่นะครับ การทำประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนนะครับ ที่พึงปฏิบัตินะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สังคมเราจะได้ อยู่อย่างสงบสุขนะครับ สี่ร่วมแสดงความคิดเห็นหรือ ท้วงติงนะครับ รัฐบาลเกี่ยวกับการบริหารราชการนะครับ 5มีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทำงานของผู้ที่ได้เข้าไปเป็นตัวแทนของประชาชนในการบริหารประเทศนะครับ นอกจากนี้นะครับประชาชนยังมีสิทธิเสรีภาพนะครับที่ อีกหลายประการเลยนะครับ ที่ระบุไว้ใน กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งประชาชนสามารถปฏิบัติได้นะครับ โดยไม่ขัดต่อกฎหมายและศีลธรรมอันดีงามนะครับ นะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมอบหมายงานนักเรียนทำนะครับ คือใบงานเรื่องการส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดในเรื่องของ นักเรียนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยได้อย่างไรนะครับ ให้นักเรียนเขียนแผนผังนะครับ ลงในสมุดวิชาสังคมนะครับ นี่นะครับ งานที่มอบหมายนะครับ ได้นักเรียนทำลงสมุดนะครับ ไม่ต้องยังไม่ต้องส่งในกลุ่มไลน์นะครับ ให้นักเรียนเก็บงานในสมุดนี้นะครับ เอามาส่ง ให้คุณครูในตอนวันที่เปิดเรียนตามปกตินะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะครับ ป้องกันตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีครับ